ไปต่อกันที่ข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นในวงการเรือพายเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ โดยล่าสุดค่ะคุณผู้ชมผู้จัดการทีมเรือมังกรทีมชาติไทย ก็ขอให้การเสียชีวิตของภวรรัตน์รอดดีเป็นอุทาหรณ์ให้กับนักกีฬาคนอื่นๆ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทค่ะ ขณะที่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติก็ให้ทางสมาคมกีฬาเรือพายทำเรื่องกำหนดให้ทายาทเป็นผู้รับเงินรางวัลจากศึกชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า แทนนักกีฬาที่เสียชีวิตค่ะ เมื่อช่วงเย็นวานนี้ที่วัดบางฉลงในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการพลเรือตรีนฤพลเกิดนาคผู้จัดการทีมเรือมังกรทีมชาติไทยพร้อมด้วยคณะผู้ฝึกสอนและนักกีฬาเรือมังกรทีมชาติไทยทั้งทีมชายและทีมหญิงเดินทางไปร่วมพิธีรดน้ำศพแท็กภวรรัตน์รอดดีนักกีฬาเรือมังกรทีมชาติไทยที่ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกำแพงเสียชีวิตเมื่อวันจันทร์ที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งทางสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยนะคะเบื้องต้นก็ได้มอบเงินช่วยเหลือให้แก่ครอบครัวของภวรรัตน์รอดดีจำนวน หนึ่งหมื่น บาทด้วยกันค่ะ พลเรือตรีนฤพลกล่าวว่าภวรรัตน์ถือเป็นกำลังสำคัญของทีมเรือมังกรทีมชาติไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่สำคัญยังเป็นนักกีฬาชุดเตรียมสู้ศึกเอเชียนบีชเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จีนในปีหน้าอีกด้วยจึงถือเป็นการสูญเสียบุคลากรที่มีคุณค่าของวงการเรือมังกรไทยอย่างมากซึ่งการเสียชีวิตของภวรรัตน์ครั้งนี้แม้จะเป็นเรื่องสุดวิสัยแต่ขอให้เป็นอุทาหรณ์กับนักกีฬาคนอื่นๆจงใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทและปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดค่ะ
ใจแล้วก็แสดงความเสียดายอย่างยิ่งที่แท็กต้องจากไปก่อนเวลาอันควรเขาเพิ่งจะอายุยี่สิบห้า เขายังสบายๆไปถึงสามสิบ ได้สบายนะครับเขามีฝีมือค่อนข้างมากมีมานะมีความอดทนขยันฝึกไม่เคยย่อท้อนะครับและเป็นตัวอย่างที่ดีของพี่ๆและน้องๆทุกคน นะครับก็สมาคมก็แล้วก็เรือเรือยาว รู้สึกเสียดายอย่างยิ่งครับการขับรถ โดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์ พยายามอย่าขับ พยายามอย่าไป เพราะว่าแม้จะไม่ตายบาดเจ็บแขนขาก็ ก็เล่นไม่ได้แล้วเรือพาย เตือนทุกครั้ง เตือนทุก ทุกวันที่ปล่อยก็ขอฝากเป็นอุทาหรณ์ น้องๆรุ่นต่อไปนะครับ ถ้าเรายังยัง ยังไม่ไม่ไม่รักษากฎระเบียบหรือไม่รักษาวินัยเนี่ยโอกาสพลาดมันเกิดขึ้นได้ทุกครั้งนะครับผมขอขอฝากเอาไว้ครับ
ผู้จัดการทีมเรือมังกรทีมชาติไทยยังเปิดเผยอีกว่าแท็กภวรรัตน์รอดดีเป็นนักกีฬาเรือมังกรชุดแชมป์โลก สองพันสิบเก้า รายการ ไอ ดี บี เอฟ World Championship ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อปีที่แล้วอีกด้วยซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการรออนุมัติเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติโดยเบื้องต้นสมาคมได้ประสานกองทุนแล้วเมื่อบอร์ดกองทุนอนุมัติทางสมาคมจะได้ทำเรื่องกำหนดให้ทายาทตามกฎหมายลำดับแรกเป็นผู้รับแทนเรื่องเงินรางวัลต่อไปค่ะ สำหรับภวรรัตน์รอดดีสร้างผลงานมากมายทั้งเหรียญทองซีเกม สองพันสิบห้า ที่สิงคโปร์ เหรียญทองซีเกม สองพันสิบเก้า ที่ฟิลิปปินส์ เหรียญทองชิงแชมป์โลก สองพันสิบห้า ที่แคนาดา เหรียญทองชิงแชมป์โลก สองพันสิบเจ็ด ที่ฝรั่งเศส เหรียญทองชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่ประเทศไทย และแชมป์รายการระดับนานาชาติอีกหลายรายการ ทั้งนี้พิธีบำเพ็ญกุศลของแท็กภวรรัตน์มีกำหนดสวดพระอภิธรรมที่วัดบางฉลงใน อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ก่อนจะมีพิธีฌาปนกิจในวันเสาร์ที่ สิบสอง ธันวาคม เวลา สิบหกนาฬิกา ณ เมรุวัดบางฉลงในค่ะ
อืมก็เป็นข่าวเศร้าที่เรียกว่าส่งผลกระทบจริงๆนะคะก่อนหน้านี้ก็สูญเสียคุณพ่อไปด้วยนะคะ
ก็ต้อง ใช่แล้ว ใช่ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับวงการเรือพายแล้วก็ทางครอบครัวของน้องแท็กด้วยค่ะ